โอ้ย นู่นนะคะเห็นรถไหมคะ นั่นค่ะนู่นนู่นโคตรไกลเลย
ทุกคนคะนั่นคือเสาไฟใช่ไหมคะงั้นเราไปกันค่ะ เราจะปีนไปอยู่บนเสาไฟนะคะ
อย่ามานี่
คนที่บอกว่าไม่เต้นนะคะ
ไม่เต้นค่ะถอยหลังมาอีกค่ะถอยหลัง
นี่ค่ะคนที่บอกว่าไม่เต้น
ไม่เต้นค่ะไม่เต้นไม่เต้น
โทรศัพท์
อันนี้คือไม่เต้นของเราอบอบปันกันโนฟา อุ้ยอุ้ยผู้ยังอาบังมา
อะไรนะ
เอ้า มาทานหนึ่งไหม
อะไรนะ อ้าวรถจะมา ตอนไหนเราจะขี่มาเนี่ยจะจบ อี พีสี่แล้วนะ
ว่าห้าสารหมาแทน ที่จริงเมื่อวานพวกเราได้เยอะเลยนะคะแต่ว่าพวกเราไม่ได้ถ่าย
เพราะว่ากลัวโทรศัพท์เปียกอะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้กลัวแล้ว อยากให้ คนที่ดูอะได้เห็นเนาะ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับคลิปอันอื่นเนาะเพราะฉันก็มีช่องเป็นของตัวเองอันนี้ช่องเพื่อนนะ ช่องฉันเป็นภาษาอังกฤษคำว่าทรงวิทย์แก้วภูมิแห่ ตอนไหนเราจะมามันจะจบ อี พี สี่แล้ว นั่นนะคะบ้านป้าข้างบ้าน บ้านป้าข้างบ้าน
เออ ไม่อยากเห็นบ้านป้าข้างบ้านก็ไม่ต้องดูนะคะ
ผมยังไม่ได้สระเลยอ่ะ
ลูกหลานเขาลูกหลานเขาก็ชื่อเหมยค่ะ
อย่าไปว่าเขามากค่ะ